องค์ชายอัสนีเดินเข้าสู่ราชสำนักอันโออา ขุนนางผู้สูงศักดิ์หลายคนหันมามองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม ขุนนางคนหนึ่งกระซิบกับคนข้างๆ บัณฑิตจากตระกูลตกอับนั่นกล้ามาที่นี่ได้อย่างไร เจ้าชายไพศาลนั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งเหลือแสน อัศนีเงยหน้าขึ้นมองไพศาลอย่างไม่เกรงกลัว ข้ามาเพื่อทวงคืนสิ่งที่เจ้าช่วงชิงไปเมื่อ แปดร้อย ปีก่อน ทั้งราชสำนักตกอยู่ในความเงียบงัน ขุนนางหลายคนถึงกับอ้าปากค้าง ไพศาลหัวเราะเยาะ เจ้าพูดเรื่องไร้สาระอันใด จับตัวมัน ทหารองครักษ์สองนายพุ่งเข้าหาอัศนีอย่างรวดเร็ว อัศนีปัดป้องทหารได้อย่างง่ายดาย เพียงใช้ชายเสื้อและวิชาดาบที่มองไม่เห็นกระบวนท่า ทหารทั้งสองล้มกระเด็นไปคนละทิศละทาง สร้างความตกใจให้ทุกคนในห้องโถง คุณหนูมณีที่ยืนอยู่ข้างบัลลังก์มองเหตุการณ์ด้วยความประหลาดใจ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ไพศาลลุกพรวดขึ้นด้วยความเดือดดาล บังอาจนัก เจ้าคิดว่าวิชาดาบกะโหลกกะลาเช่นนี้ จะทำอะไรข้าได้งั้นหรือ ไพศาลชักดาบประจันตัวออกมา ข้าจะให้โอกาสเจ้าพิสูจน์ฝีมือ อีกสามวันข้างหน้า เราจะประลองดาบหลวง อัศนีตอบรับด้วยสายตาเย็นชา แต่แฝงด้วยความมั่นใจ ได้ตามที่เจ้าต้องการ ขุนนางเก่าแก่คนหนึ่งกระซิบกับขุนนางอีกคน บัณฑิตผู้นี้ไม่ธรรมดา คุณหนูมณีมองอัศนีที่ยืนนิ่งอยู่กลางห้องด้วยความสงสัย เขาเป็นใครกันแน่ ข่าวการประลองดาบหลวงระหว่างเจ้าชายไพศาลและบัณฑิตหนุ่มนิรนาม แพร่สะพัดไปทั่วเมือง ในตรอกมืด อัศนีฝึกฝนวิชาดาบเก้ากระบวนท่าอย่างลับๆ การเคลื่อนไหวของเขาเฉียบคมและตรงพลัง เจ้าบัณฑิตนั่นจะเอาชนะเจ้าชายได้จริงหรือ ไพศาลเรียกมือสังหารลับมา ไปกำจัดมันซะ ก่อนที่มันจะสร้างปัญหา มือสังหารสามคนซุ่มโจมตีอัศนีระหว่างทางกลับที่พัก อัศนีหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว ราวกับเขารู้ตัวล่วงหน้า อัศนีปัดป้องการโจมตีของมือสังหารได้อย่างง่ายดายด้วยดาบไม้ที่เขาถืออยู่ อัศนีเงยหน้าขึ้นมองมือสังหารด้วยแววตาเย็นชา มือสังหารล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความหวาดกลัว คุณหนูมณีที่แอบสังเกตการอยู่ห่างๆ เห็นความสามารถของอัศนีและเริ่มรู้สึกสนใจมากขึ้น มณีรำพึงกับตัวเอง เขาไม่เหมือนบัณฑิตทั่วไปเลย ในราชสำนักไพศาลเย้ยหยันตระกูลของอัศนีต่อหน้าขุนนาง ตระกูลของมันก็แค่เศษเดน อัศนีเดินออกมาข้างหน้า แต่ข้ากลับได้ยินเรื่องแผนคอร์รัปชันของขุนนางบางคนในราชสำนักของท่าน อัศนีเปิดโปงแผนคอร์รัปชันของขุนนางคนสนิทของไพศาลด้วยข้อมูลที่แม่นยำ ขุนนางคนสนิทของไพศาลหน้าถอดสีทันทีที่อัศนีพูดจบ ไพศาลเสียหน้าอย่างรุนแรงต่อหน้าสาธารณะ ขุนนางคนอื่นเริ่มซุบซิบ ขุนนางผู้เฒ่าคนหนึ่งพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ความจริงคือสิ่งเดียวที่ไม่อาจปกปิดได้ ไพศาลเดินเข้ามาหาคุณหนูมณีด้วยสีหน้าข่มขู่ ตระกูลของเจ้าควรจะยอมจำนนต่อข้า มณีพยายามปกป้องตระกูลของตน ท่านไม่มีสิทธิ์ อัศนีเดินเข้ามาแช่กลางระหว่างทั้งสอง เจ้าชายไพศาล ท่านลืมอะไรไปหรือไม่ อัศนีเปิดเผยสิทธิ์เหนือกว่าของตระกูลมณี ที่ไพศาลไม่เคยรู้มาก่อน ด้วยข้อมูลที่น่าตกใจ ไพศาลตกใจจนพูดไม่ออก แผนการของเขาล้มเหลวไม่เป็นท่า คุณหนูมณีมองอัศนีด้วยความซาบซึ้งใจ เธอรู้สึกผูกพันกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ มณีกล่าวขอบคุณอัศนีด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อัศนีตอบกลับอย่างอ่อนโยน เจ้าไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ไพศาลกัดฟันกรอด ส่งนายพลผู้แข็งแกร่งมาท้าประลองกับบัณฑิตนั่น นายพลผู้แข็งแกร่งเดินเข้ามาในสนามประลองด้วยท่าทีองอาจ บัณฑิตหนุ่ม กล้าประลองกับข้าหรือไม่ อัศนีรับคำท้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย การประลองระหว่างอัศนีกับนายพลเริ่มต้นขึ้น นายพลโจมตีอย่างรุนแรง อัศนีเอาชนะนายพลได้อย่างรวดเร็ว ด้วยวิชาดาบที่น่าทึ่งในกระบวนท่าเดียว นายพลคุกเข่าลงต่อหน้าอัศนี ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ ผู้ชมในลานประลองต่างฮือฮาและปรบมือให้แก่อัศนีอย่างกึกก้อง อัศนีกลับไปที่พักและค้นพบข้อความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือโบราณ อัศนีรำพึงกับตัวเอง หลักฐานยืนยันการทรยศของไพศาลในอดีตชาติ ในที่สุดก็เจอ วันประลองดาบหลวงมาถึง ลานประลองยิ่งใหญ่ตระการตา เต็มไปด้วยขุนนางและประชาชน ไพศาลปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มเย้ยหยัน หวังว่าเจ้าจะเตรียมใจมาพร้อมแล้วนะบัณฑิต การประลองเริ่มต้นขึ้น ไพศาลใช้ดาบที่อาบยาพิษเข้าโจมตี อัศนีหลบหลีกการโจมตีของไพศาลได้อย่างสงบ ราวกับรู้ล่วงหน้า อัศนีใช้กระบวนท่าไม้ตาย ปัดป้องดาบอาบยาพิษของไพศาล ดาบอาบยาพิษสะท้อนกลับไปเกือบโดนไพศาลเอง ไพศาลหวาดกลัวจนหน้าซีดเผือด ผู้คนในลานประลองต่างตกตะลึง อัศนีร่ายรำกระบวนท่าดาบโบราณที่สง่างามและเป็นเอกลักษณ์ ขุนนางเก่าแก่คนหนึ่งเบิกตากว้าง มันคือกระบวนท่านี้ มันคือกระบวนท่าขององค์ชายอัศนี ไพศาลปฏิเสธอย่างเกรี้ยวกราด ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ อัศนีชูวัตถุโบราณที่เรืองแสงขึ้นมา นี่คือหลักฐานการทรยศของเจ้า วัตถุโบราณเรืองแสง ฉายภาพเหตุการณ์การทรยศของไพศาลในอดีตชาติขึ้นสู่ท้องฟ้า ประชาชนโกรธแค้นและส่งเสียงโห่ร้องด่าทอไพศาล ไพศาลพยายามหนีออกจากลานประลองอย่างตื่นตระหนก อัศนีพุ่งตัวเข้าหยุดไพศาลและชี้ดาบไปที่คอเขา ไพศาลตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปไม่กล้าขยับ อัศนีจ้องมองไพศาลด้วยแววตาอันทรงพลัง ข้าคือองค์ชายอัศนี ผู้ที่เจ้าทรยศ ดวงตาของอัศนีเปล่งประกายด้วยพลังโบราณที่น่าเกรงขาม คุณหนูมณีตระหนักถึงความจริงทั้งหมดด้วยความตกใจและเข้าใจในที่สุด มณีพึมพำ องค์ชายอัศนี ไพศาลถูกลากตัวออกไปจากราชสำนักอย่างอัปยศอดสู ราชสำนักตกอยู่ในความวุ่นวาย แต่ในไม่ช้าก็เริ่มสงบลง ขุนนางผู้ภักดีที่เหลืออยู่เข้าหาอัศนีและแสดงความเคารพ สถานะขององค์ชายอัศนีได้รับฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ คุณหนูมณีเดินเข้าหาอัศนีด้วยสีหน้าสำนึกผิด มณีกล่าวขอโทษที่เคยเข้าใจท่านผิด และชื่นชมในความกล้าหาญของท่าน องค์ชายอัศนีตอบกลับอย่างอ่อนโยน เจ้ามิได้ผิดมณี เจ้าเพียงถูกใช้เป็นหมาก เงาปริศนาปรากฏขึ้น เฝ้าดูอยู่เบื้องหลังราชสำนักที่กำลังฟื้นฟู เงาปริศนาพึมพำ คำทำนายโบราณ พลังที่ซ่อนเร้นกำลังตื่นขึ้น องค์ชายอัศนีรู้สึกถึงพลังแปลกประหลาดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เขาเหลือบมองดาบในมือที่ดูเหมือนจะเปล่งแสงเรืองรอง อัศนีนึกในใจ พลังนี้ยังมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการเกิดใหม่ของข้า ใบหน้าขององค์ชายอัศนีเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พร้อมรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ